สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ขณะนี้เราเดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้อง หนองพระองค์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ครับพื้นที่เพิ่นเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รถเดินทางมา ฮะ
แม่บ่ฤดูกาลเข้ามาแล้วเด้
มาแล้วบ่ พอยังบ่ทันได้มาเด้
แม่นเออแม่นพ่อบ่ทันได้มา
แม่น มาได้เล่นบ่บัดนี้
ห่วยฝนตกงานใหญ่งานได้ยกเลิก
ฝนตก
เล่นบ่ได้ขี้ตุ่มคือ
แล้วบรรยากาศมื้อนี้ก็
บ่มีกุญแจ
อันนี้อยู่เด้
มื้อนี้บ่ตกเลยหนาวบ้านเฮาหนาวแล้วอีสานบ้านเฮาหนาวแล้วอากาศเย็นแล้วบ่ตกแล้วว่าบ่ได้เอ้ยทางหลังเวทีน้ำนี่บ่ต้องกลัวน้ำหนีย่างบ่ได้แล้วไปเอานี่รูมเบิดนี่
นี่ก็มาเกตใหม่เด้นี่
แม่เขา
เบิ่งท่าทางอะมาเกตใหม่เด้นี่
ที่ตรงนะครับบ่ได้ถ่วมสภาพใหม่เลย
เปิดก็สิก้อยก็มาไปก้อยเด้อแต่ว่าถามว่าเอาไป
<laughs>
มันก็สิฟักคือกันแล้วจ้ะน่ะ
อุ้ย
เขาก็จะพอเฒ่าใครมาฟักคือกัน
พอเฒ่าไป
โอ้ยสิปาดทอดคือแม่หมู่บ้านนี่ดอกอะ <laughs> ทอดกินเขาว
มุ้งมือเปิดไม่ใช่หมามุ้งมือต้องเลยนะปากต้องปากคู่กันแม่
ไอมาไปเฮ็ดกินเองเด้อบ่มีเวลากลัวสิเฮ็ดแล้วนี่บ่ได้เวลาให้เฮ็ดให้กินเด้อนี่
กัดตัวมือว่านที่มันแกะหู้นี่แหมหู้นี่นี่ครับนี่ครับพี่น้องพื้นที่การแสดงครับพี่น้องนี่ครับตรงนี้นะจะเป็นหลังเวทีครับพี่น้องฟังผุนตอนนี้ก็เป็นตลาดเป็นร้านค้าร้านขายครับพี่น้องฟังข้างหน้าครับพี่น้องทยอยมาหอดหลายขั้นนะครับพี่น้องก็ทีมรถบัสก็เพิ่งจะมาหอดครับพี่น้องพี่ก็มาหอดแล้วครับ รถไฟก็ทยอยเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องระยะทาง 250 กิโลครับพี่น้องก็บ่ไกล พื้นที่อยู่สามแยกเลยครับพี่น้อง อยู่สามแยกก่อนฮอดลำปลายมาศครับพี่น้อง อยู่ตรงมุมสามแยกเลยครับ ติดทางครับพี่น้อง มาง่ายๆครับ นี่เป็นงานแรกของภาคอีสานครับพี่น้องนะครับ ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้อง อยู่วัดหนองพระองค์ครับ พื้นที่กว้างขวางเลยครับพี่น้อง เนี่ยยิงยาวได้ครับพี่น้อง ข้างก็เป็นสระเนี่ยครับ พื้นที่มื้อนี้ ส่วนรถบัสเราสี่คันก็จอดข้างๆครับพี่น้อง นี่ครับ จอดอยู่ซอยข้างครับพี่น้อง เพิ่นเตรียมน้ำเพิ่นยกน้ำมาไว้ให้ครับพี่น้อง มีฮ่มอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ครับ อากาศเย็นดีครับพี่น้อง อยู่ในฮ่มครับ มีร่มไม้อยู่ครับ มีที่พัก ที่อยู่ที่เซาครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เนี่ยบ่ได้ย่างไปเบิ่งตลาดครับพี่น้องว่ามีหยังกินครับพี่น้อง มาฮอดหิวข้าวพี่น้องบ่ได้กินข้าวแต่เช้าครับ ครับตามป้ายนะครับ ตรงไป นี่ ลำปลายมาศบุรีรัมย์ นครราชสีมาครับพี่น้อง อยู่ตรงสามแยกพอดีครับ อยู่ตรงมุมสามแยกเลยครับพี่น้อง ก็ มาง่ายครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่ง ตอน คลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม